เปลี่ยน 1,000 ให้เป็นล้าน Crypto สำหรับมือใหม่ สวัสดีครับ คุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ คุณอาจไม่เคยลงทุนมาก่อน ไม่เคยเปิดกระเป๋าคริปโต ไม่เคยซื้อเหรียญแม้แต่ครั้งเดียว คุณอาจเคยคิดว่าวงการนี้ไม่ใช่สำหรับเรา หรือฉันไม่มีความรู้เรื่องการเงินเลย จะเริ่มยังไงดี แต่ขอให้รู้ไว้ว่า นักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลก ทุกคนเคยเป็นมือใหม่มาก่อน และการที่คุณเริ่มย่อมชนะคนที่ไม่กล้าเริ่มเสมอ หนังสือเสียงเล่มนี้ไม่ได้จะพาคุณรวยเร็ว ไม่ได้ขายฝัน ไม่ได้สอนสูตรลับลวงโลก แต่จะพาคุณเข้าใจโลกของคริปโต ในแบบที่คนธรรมดาเล่าให้เพื่อนฟัง เราจะเริ่มจากคำถามง่ายๆ ถ้าคุณมีเงิน 1,000 บาทในมือ คุณจะเอาไปทำอะไร บางคนอาจฝากธนาคาร ได้ดอกเบี้ยปีละไม่ถึง 1% บางคนซื้อหวย หวังลุ้นรวยทางลัด แต่วันนี้มีอีกหนึ่งทางเลือกที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นทางเข้าใจ ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความรู้ที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดามาแล้วทั่วโลก คุณไม่ต้องเป็นเทรดเดอร์ขั้นเทพ ไม่ต้องอ่านกราฟ ไม่ต้องซื้อเหรียญตอนเช้า ขายตอนเย็น แค่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง คุณก็เริ่มได้ เพราะในโลกคริปโต การอยู่รอดสำคัญกว่าการทายถูกเสมอ และเงินทุนของคุณมีค่ามากเกินกว่าจะเสียไป เพราะไม่รู้ หนังสือเสียงนี้จะพาคุณไปทีละขั้น จากการเข้าใจตัวเอง เข้าใจตลาด เข้าใจเครื่องมือ ไปจนถึงการจัดพอร์ตแบบมือโปร และเทคนิคลดความเสี่ยง เราจะพูดถึงจิตใจของนักลงทุน กลัวและโลภคือศัตรูตัวจริง เราจะพูดถึงจังหวะของตลาดที่ไม่ได้มีแค่ขึ้นกับลง และเราจะพูดถึงเครื่องมือที่คุณใช้ได้ทันที แม้จะเริ่มจากศูนย์ นี่คือหนังสือเสียงที่เขียนขึ้นเพื่อคุณ มือใหม่ที่กล้าลงมือจริง ขอให้เส้นทางการเงินของคุณ เต็มไปด้วยสติ ปัญญา และกำไรที่มั่นคง และแม้ในวันที่พลาด คุณก็ยังอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มบทแรกกันเลย บทที่ 1 เริ่มต้นด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความโลภ คุณเคยเห็นไหมครับ คนที่เข้าตลาดคริปโตด้วยความหวังว่าจะรวยเร็ว ลงทุนตามกระแส ใส่เงินตอนราคาพุ่ง แล้วอีกไม่นานก็เจ็บตัว เพื่อนคนหนึ่งของดิฉัน เคยลงทุนบิตคอยน์ตอนราคาขึ้นแรง เขาใส่เงินไป 50,000 บาท ตอน BTC พุ่งสุดๆ อีกเดือนต่อมาเหลือแค่ 20,000 แล้วเขาก็เลิกเล่นไปเลย ทั้งที่ถ้าเขารออีกนิด หรือเข้าใจตลาดมากกว่านี้ เขาอาจไม่เจ็บตัวขนาดนั้น ส่วนตัวดิฉันเองก็เคยเริ่มต้นด้วยเงินหลักพันทำกำไรได้หลักแสน แต่เพราะความโลภอยากได้มากขึ้น สุดท้ายตลาดเปลี่ยนทิศ ราคาร่วง จากกำไรกลายเป็นขาดทุน ไม่ใช่เพราะเงินน้อย แต่เพราะไม่เข้าใจตลาด นี่แหละครับ คือบทเรียนของการเริ่มต้นด้วยความโลภไม่ใช่ความเข้าใจ มือใหม่หลายคน เข้าตลาดเพราะอยากรวยไว อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากเปลี่ยนชีวิตเร็วๆ แต่กลับมองข้าม3คำง่ายๆ ที่สำคัญที่สุด ความรู้ การวางแผน ความอดทน ถ้าคุณฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้บทนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่มั่นคง เราจะพาคุณเข้าใจตลาดคริปโตแบบไม่หลงทาง เข้าใจจิตวิทยาเบื้องต้น และจัดพอร์ตอย่างปลอดภัย เริ่มจากความรู้พื้นฐาน 4 ข้อที่มือใหม่ต้องเข้าใจ คริปโตคืออะไร ไม่ต้องจำศัพท์ยากๆนะครับ คริปโตคือเงินดิจิทัลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ไม่มีธนาคารกลางควบคุม เช่น Bitcoin Ethereum Solana มันเหมือนทองคำดิจิทัลที่มีจำนวนจำกัด คนเชื่อมั่นมากขึ้น มูลค่าก็สูงขึ้น ความโลภ ความกลัว สองอารมณ์ที่ทำพัง โลภ คือต้องรีบซื้อก่อนพลาด กลัว คือ ราคาตกแล้วรีบขายก่อนหมดตัว สองอารมณ์นี้ทำให้มือใหม่เสียเงินมากที่สุด แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าตลาดมีขึ้นมีลงเป็นธรรมชาติ คุณจะไม่หวั่นไหวง่ายๆ ไม่ไล่ราคา ไม่ขายตอนราคาตก เงิน 1,000 บาท กับทางเลือกการลงทุน ลองเปรียบเทียบง่ายๆครับ วิธีเก็บเงิน ผลตอบแทนปีละ ความเสี่ยง ความคล่อง ฝากออมทรัพย์ 0.25%ความเสี่ยงต่ำ ความคล่องสูง กองทุนรวม 2-5%ความเสี่ยงปานกลาง ความคล่องปานกลาง ซื้อ BTC 10-100% บวก ความเสี่ยงสูงมาก ความคล่องสูง คริปโตให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็ผันผวนมาก ถ้าเข้าใจระบบดี ใช้เงินเย็น และมีแผนจัดการความเสี่ยง โอกาสงอกเงยก็สูงมากเช่นกัน ความรู้พื้นฐานก่อนลงทุน รู้จักสินทรัพย์ เช่น บิตคอยน์คืออะไร ตั้งเป้าหมายการเงิน เช่น เก็บเงินแต่งงานใน 2 ปี ใช้เงินเย็นเท่านั้น ศึกษาจังหวะการเข้าซื้อ ไม่ซื้อเพราะกลัวพลาด มีวินัย ไม่หวังรวยเร็ว แต่สะสมทีละนิด สรุปสาระสำคัญ อย่าลงทุนเพราะความโลภ ให้ลงทุนเพราะความเข้าใจ เริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆ ที่คุณพร้อมเสียเพื่อเรียนรู้ ความรู้คือเครื่องมือป้องกันความผิดพลาด คริปโตอาจเป็นทางลัดได้ ถ้าคุณใช้แผน ไม่ใช่อารมณ์ แบบฝึกคิดท้ายบท ลองตอบ 3 ข้อนี้ก่อนลงทุนจริง ถ้าเงิน 1,000 หายไป คุณยังอยู่รอดไหม คุณเข้าใจสินทรัพย์ที่กำลังจะซื้อแค่ไหน เป้าหมายการเงินของคุณใน 1 ปีคืออะไร ตัวอย่างการลงทุนด้วยเงิน 1,000 บาท คุณมีเงินเย็น 1,000 บาท ศึกษา BTC และซื้อวันที่ราคาลงจาก 70,000 ดอลลาร์ ถึง 60,000 ดอลลาร์ ได้ BTC ประมาณ 0.00025 BTC อีก 1 ปี BTC ขึ้นไป 100 ดอลลาร์ เท่ากับพอร์ตของคุณประมาณ 1,400 บาท กำไร 40%บทเรียนคือ คุณไม่ต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มลงทุนได้ แต่คุณต้องเข้าใจก่อนเสมอ ระหว่างซื้อหวยกับลงทุนคริปโต หวย คือ ใช้เงินซื้อความฝัน คริปโต คือ ใช้เงินซื้อโอกาสเติบโต ถ้าคุณมีเงิน 1,000 บาท และกำลังเลือกว่าจะหวังรวย หรือวางรากฐานมั่นคง ให้เลือกคริปโตแบบเข้าใจและค่อยเป็นค่อยไป เพราะอย่างน้อยคุณยังมีโอกาสได้เรียนรู้ ได้ฝึกวางแผน และได้พัฒนา ไม่ใช่แค่ลุ้นรางวัลแล้วจบ ฮุกสู่บทถัดไป ในบทที่ 2 เราจะพาคุณไปรู้จักจิตวิทยาตนเอง โลภ กลัว และสติ กุญแจลับของนักลงทุนระยะยาว เพราะตลาดคริปโตไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือสนามทดสอบจิตใจของคุณเอง
สรุปบทปิดท้ายบทที่ 1 เริ่มต้นด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความโลภ ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบวิดีโอตอนแรกนะคะ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณกำลังเริ่มต้น และการเริ่มต้นด้วยความเข้าใจคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด บทนี้เราไม่ได้พูดถึงสูตรลับ ไม่ได้ชวนให้คุณรีบซื้อเหรียญ แต่เราพูดถึงพื้นฐานที่มือใหม่หลายคนมองข้ามพื้นฐานที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะมันคือเกราะป้องกันความผิดพลาดที่เกิดจากโลภกลัวและไม่รู้จริง เราเริ่มต้นด้วยเรื่องจริงของคนใกล้ตัว คนที่ลงทุนตามกระแสตอนราคาพุ่งแล้วเจ็บตัวตอนตลาดกลับทิศ หรือแม้แต่ตัวดิฉันเองที่เคยทำกำไรได้แต่สุดท้ายก็ขาดทุน ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินแต่เพราะไม่มีความเข้าใจ นี่คือสิ่งที่บทนี้อยากสื่อสารให้คุณฟังอย่างชัดเจน การลงทุนไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินแต่คือเรื่องของวิธีคิดและจิตใจ คุณอาจมีเงินแค่ 1,000 บาท แต่ถ้าคุณเข้าใจตลาดเข้าใจตัวเองและมีแผนที่ดี เงิน 1,000 บาทนั้นสามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตที่มั่นคงได้ เราได้พูดถึง 4 ความรู้พื้นฐานที่มือใหม่ต้องเข้าใจ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลข1คริปโตคืออะไรในแบบคนธรรมดาไม่ต้องจำศัพท์ยากๆไม่ต้องเป็นเทรดเดอร์มือโปรแค่เข้าใจว่าบิตคอยน์อีธีเรียมหรือเซลันคือเงินดิจิทัล ที่มีจำนวนจำกัดและมีมูลค่าเพราะคนเชื่อมั่น พลาสติกครอสวิตมีตัวเลข2ความโลภและความกลัว2อารมณ์ที่ทำให้มือใหม่เสียเงินมากที่สุด โลภรีบซื้อเพราะกลัวพลาด กลัวรีบขายเพราะกลัวหมดตัว แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าตลาดมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมชาติ คุณจะไม่หวั่นไหวง่ายไม่ไล่ราคาไม่ขายตอนราคาตก พลาสติกครอสวิตมีตัวเลข3เปรียบเทียบทางเลือกการใช้เงิน 1,000 บาท ฝากธนาคารปลอดภัยแต่ผลตอบแทนต่ำ กองทุนรวมกระจายความเสี่ยงแต่ต้องศึกษา คริปโตผลตอบแทนสูงแต่ผันผวนต้องมีวินัยและความเข้าใจ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลข4หลักการก่อนลงทุน รู้จักสินทรัพย์ ตั้งเป้าหมาย ใช้เงินเย็น ศึกษาจังหวะ มีวินัย ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณไม่เจ็บตัวและสามารถอยู่รอดในตลาดได้แม้จะเริ่มต้นจากเงินหลักพัน เราได้ยกตัวอย่างสถานการณ์จริงเช่นการซื้อบิตคอยน์ตอนราคาลง และถือไว้จนราคาขึ้นในปีถัดไปผลลัพธ์คือกำไร 40% จากเงิน 1,000 บาท ไม่ใช่เพราะโชว์แต่เพราะเข้าใจจังหวะ เราเปรียบเทียบระหว่างซื้อหวยกับลงทุนคริปโต หวยใช้เงินซื้อความฝัน คริปโตใช้เงินซื้อโอกาสเติบโต หวยให้ผลตอบแทนแบบลุ้นโชค แต่คริปโตให้โอกาสเรียนรู้วางแผนและพัฒนา แม้จะมีความเสี่ยงแต่ก็เป็นความเสี่ยงที่จัดการได้ และสุดท้ายเราพูดถึงจิตวิทยาฝูงชน ตลาดคริปโตไม่สะท้อนความจริงเสมอไป แต่มันสะท้อนอารมณ์ของคนจำนวนมาก ตอนคนส่วนใหญ่กลัวราคาต่ำ ตอนคนส่วนใหญ่โลภราคาสูงเกินจริง ถ้าคุณอยากอยู่รอดและเติบโต คุณต้องฝึก mindset ตรงข้ามฝูงชน อย่าซื้อตามเสียงส่วนใหญ่ อย่าขายเพราะข่าวร้าย อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ แต่ให้ตัดสินใจตามแผนที่คุณวางไว้ เพราะในวันที่คนส่วนใหญ่ขาดสติคนที่มีสติคือคนที่อยู่รอดและได้กำไรเสมอ บทสรุปของวิดีโอนี้คือ อย่าลงทุนเพราะความโลภให้ลงทุนเพราะความเข้าใจ เริ่มได้เงินน้อยๆที่คุณพร้อมเสียเพื่อเรียนรู้ ความรู้เครื่องมือป้องกันความผิดพลาด คริปโตอาจเป็นทางลัดได้ถ้าคุณใช้แผนไม่ใช่อารมณ์ และที่สำคัญที่สุดคุณไม่ต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มลงทุนได้แต่คุณต้องเข้าใจก่อนเสมอ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ ในวิดีโอต่อไปเราจะพาคุณไปลึกขึ้นอีกขั้น กับบทที่ 2 เงินเก็บ 1,000 เปลี่ยนอนาคตได้อย่างไร คุณจะได้เห็นว่าเงินเล็กๆ ถ้าใช้ถูกทางสามารถกลายเป็นทุนชีวิตที่มั่นคงได้จริง อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเงินครั้งใหม่ด้วยความรู้ความเข้าใจและสติที่คุณสร้างได้ด้วยตัวเอง แล้วเจอกันในตอนหน้าขอให้คุณเริ่มต้นด้วยความเข้าใจและเติบโตอย่างมั่นคงในโลกคริปโตค่ะ ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยสติปัญญาและกำไรที่ยั่งยืน